วันนี้เราจะมาเปิด ID คาริซูกันเหมือนเดิม นี่มารอบที่ 3 แล้วแม่งให้กูเปิดกี่รอบออกเยอะทุกรอบติดใจจัด scroll แสงมืดที่เรามีก็คือ 10 ใบตรงนี้เรามี 267 เท่ากับตรงนี้เราจะมีอีก 3 ใบนะครับ หมายความว่าตรงนี้เราจะมีทั้งหมด 13 แล้วก็จะมีอีก 1 การันตีนะครับ นั่นหมายความว่าวันนี้คุณได้เห็น 5 ดาวแน่ๆ1ตัวเป็นอย่างต่ำ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าขาดอะไรนะครับ โพแสง จินแสง นกแก้วแสง จิ้งจอกแสง fairy แสง อ่ะผมให้5ตัว fairy แสงนี่คือได้มาตอนนี้คือดี Magic Knight มืด เงือกมืด มีพาราแสง DK มืดอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ นกแก้วมืดก็ได้เหมือนกัน ว่าประมาณ 10 ตัว ถือว่าโจทย์ choice เยอะนะ ถือว่า choice เยอะ โอกาสไม่ซ้ำค่อนข้างเยอะจัดประหลัดบอก ลุยกันเลยดีกว่าครับ Let's start แล้วมา4ดาวแล้วดิมาเร็ว เรา skip ก่อนเลย เป็นการ warm warm ไป5เสร็จปุ๊บ กลับมา scroll ส้มเด็ก7 8สัก100 9 10โอเค แต่เมื่อกี้แม่งออกมา2ตัว ไปครับ40 40ตัว ทั้งหมดนี้ ถ้าเราเปิดได้สัก ก่อนกันถ้าไม่นับการันตีนะ สัก 4-5 ตัวผมว่าแม่งแบบโคตรคุ้มเลย แต่ว่า ถ้าเอาแบบทุนเลยผมว่า3ตัว 3-4 ตัวอะทุนเลย แต่ว่าล่าสุดมันก็มีคนเปิดแบบไม่ได้แบบ คือผมก็เคยผ่านมาแล้ว300 400ไม่ได้ก็มี นะครับ แต่ถ้าเอาแบบทุนก็ผมว่าสัก3ตัว ทุน3ตัวไม่ซ้ำอ่ะ ถูกปะ โอเคอยู่นะ โอเค40แรกยังไม่โผล่นะครับ ไปต่อ โอเค เราจะไม่สคิปบ้างรอบนี้ มาหน่อยไอ้หนุ่ม เฮ้ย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  โอเค เบตง KO เงียบจัด มา แจ็คพอตออกรอบนี้ป่าวะไอ้กัส แบบกูเปิดให้มึงได้เยอะแยะมาตลอดรอบนี้แหละ การันตีตัวเดียวเฮียเลยนะ โคตรเยอะออกการันตีตัวเดียวนี่เฮียจัด จะ70ละ ยังไม่มาแม้แต่ตัวเดียวฮะแต่ก็ไม่แปลก นะครับไม่ให้เรื่องแปลกอะไร แต่มาหนึ่งให้ชื่นใจหน่อยว่าเกม อันนี้4ดาวออกโคตรเยอะ เฮ้ย4ดาวเยอะจริงอ่ะ มันมีภาพนะเนี่ย หนักอยู่ ไปต่ออีกสัก30คือถ้ามันยังไม่มันไม่มาเลยเนี่ยคือแม่งแบบหนัก4 5ว่าแปลกๆละ จะ140ละ คนดู เรากำลังจะขึ้นทางแล้วนะ ยังไม่มาเลยสักตัวรอบนี้ ว่าเหม็นๆรอบนี้น่าจะเหม็นจริง ดูดิแต่4ดาวแม่งมาเยอะจริงคือ4ดาวคือมัน ไม่ได้อยากได้อะ เอาปะกูกล้าพูดเลยทั้งหมดเนี้ย ถ้าได้แค่ตัวเดียวแต่เป็นโพแสงก็จบ ถ้าได้แค่ตัวเดียวแต่เป็นโพแสงก็จบเหมือนกันตัวหมาอะ คาราแสงตัวหนึ่งแล้วก็ตัวใช้งานตัวหนึ่งเงี้ยก็โอเคได้อยู่ เมจิกไนท์มืดตัวหนึ่งหรือตัวใช้งานตัวหนึ่งเงี้ยได้อยู่ หนักจริงว่ะ มาแล้วหนึ่ง ออราเคิลแสงซ้ำมาแล้วหนึ่งครับมาแล้วหนึ่งมาแล้วหนึ่งโอเค ไปต่อ ได้ตัวดีด้วยนะอแสงเลยนะเฮ้ยวันแสงเหรอวะ เออวันแสงแน่เลยเนี่ย โอ้โห อาหา 4ดาวมาเยอะจัด ขอโพแสงตัวเดียวเน้นๆอย่าหยุด อย่าหยุดเติมเกมบอก แต่ผมก็ผ่านช่วงเวลาที่มันขายแสงมืด 700-800 ใบมาได้อะไอ้เหี้ยโคตรเก่งอะโคตรชมตัวเองอะ งี้ก็ง่ายละ ถูกป่ะงี้ผมง่ายแล้ว ติดสินบนหน่อยสัก20 85 บาทสุดท้ายคนดู
自分は何度でも蘇るであります。
ไม่ซ้ำ ดวงแสงโอ้โห ไป กำลังมาครับ2ตัวละ คือโอเคในที่นี้หมายถึงว่าเปิดแบบออกประมาณนี้ก็ถือว่าไม่แย่ ไม่แย่นักแต่สุดท้ายแล้วถ้าได้ไม่ได้ตัวใช้งานเลยก็แย่ ขอสักตัวว่าจากตรงเนี้ย ขอสักตัวหนึ่งแล้วก็ไปเอา 4-5 ดาวอีกสัก2อย่างไอดีผมก็ขาดตัวหมาแบบพวก fighter อะพวกแบบ Magic Knight มืดเคียวมืดพารามืดอะไรอย่างเงี้ย ID ผมแสงมืดมีน้อยแต่ใช้งานพอได้จินแสงอแสงโอ้ย
わしにかなう者はおらん。
แพนด้า ตัวใหม่ ใช้ได้แพนด้า นี่ไงมาอีกหนึ่งของดีด้วยครับโอ้โห คุ้มละอันนี้คุ้มละ คุ้มเกินละ ถ้าหมดนี้แล้วเรายังไม่ได้เพิ่มเลยเดี๋ยวจะไปเปิด 3-4 ดาวอีกสัก2ใบไอ้4-5 ดาว2ใบแล้วก็ไปเปิดไอ้นี่กันครับโอเค ไปเข้าสูตร2ใบเท่านั้นพอ1 2โอเค มาตรงนี้เราจะรัวเลยนะครับรัวเลยให้มันมาแบบ2ตัวไปครับ1โอ้ยอีเชี่ยลั่น2 3 เฮ้ย ว่าแปลกว่าแปลกแล้ววะ จะไม่ได้เลยจริงเหรอวะ ถามหน่อยเหรอวะ ถามหน่อยเหรอวะ เออ อย่าหยุด
天が僕らを守ってくれる。
เฮ้ย นกแก้วมืด โอ้โห ได้ตัวใช้งานอีกแล้วครับโอ้โหหวานเจี๊ยบผมไปตรงนี้อีกสัก2ก่อนแล้วกลับมาใหม่ ไป4ตัวใบท้ายออกต่ออีกสักตัววะ มา ใบท้าย โอ้โห แม่ เหลือแค่การันตีนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้อีกนะ ตอนนี้เราได้ไปแล้ว4ตัวนะครับอแสงซ้ำนะครับแล้วด้วงแสงตัวใหม่แพนด้ามืดตัวใหม่นกแก้วมืดตัวใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานได้2ตัวเลยก็คือแพนด้ามืดกับนกแก้วมืดนกแก้วมืดนี่ของดีเลยออกมืด2ตัวแล้วแปลว่าตัวนี้ต้องเป็นแสงโพแสงมาแน่ Let's go
高速で片付けちゃうわよ。
เม ซ้ำ ก็ยังถือว่าได้ไปต่อก็ยังถือว่าได้ไปต่อ มีลูกเต่าปะลูกเต่า มีดิดีนะกูเข้ามาเช็คเกือบไปแล้ว <laughs> โอเคมีลูกเต่าฮะย้ายเซิร์ฟเวอร์นิดนึงฮึบ ฮึบ ฮึบโพแสงให้ข้าเถิด ครั้งที่หนึ่ง
わっちの狐火で夜を照らしんしゃ。
จากแสงหนึ่งตัวตึงครบเกินโอ้โหได้ตัวดีๆอะไรวะเรายังไม่กดรับนะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนอันนี้ก่อนเพราะว่าเผื่ออันนี้ออกจอกแสงอีกเราก็จะได้รับอันนี้แล้วไปเปลี่ยนอันนี้เข้าใจใช่ไหมไป เฮ้ยแป๊บนึงดูก่อนถูกตัวเปล่าโอเค เปลี่ยนธนูแสงเป็นโพล่าแสงจบแบบสมบูรณ์แบบ
見て、光よりも速い私のブーメラン。
แม่งซ้ำด้วย ประเด็นนะโอเคครับขอบคุณน้องกัดด้วยนะครับ gift sub มา25 gift sub ฝากแฮชแท็กกัดกัดบอยด้วยนะครับ Thanks for subscribe ความ to my team ครับผมเอาเหอะโอเค ถ้างั้นก็รับ monster มาแล้วจอกแสงโอ้โหเฮ้ยวันนี้ดวง โอ้โหถ้าตัวนี้เป็นแบบตัวใช้งานอีกก็คือเวอร์จัด นะครับโอเควันนี้มาสรุปก่อนนะฮะสิ่งที่เราได้มาด้วงแสงนกแก้วมืดแพนด้ามืดและจิ้งจอกแสงจอกแสงกับแก้วมืดแม่งเป็นตัวแบบเป็นตัว damage ด้านหลังที่แบบโคตรดีนะครับกับคีน่าดีมากๆโอเคครับยินดีด้วยขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับเดี๋ยวเรื่องของกาชาเราก็ยังมีเปิดเรื่อยๆนะครับ Summoners War Chronicles เนี่ยรวมถึงสกายก็ยาวเหมือนกันคลิปนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ